ฮวงจุ้ยพลิกชีวิตแค่คิดให้เป็น ปูพรมหินเช็ดเท้า หน้าห้องน้ำชั้นล่าง เป็นตัวสกัดทรัพย์ จริงไหม ตั้งแต่ผมอยู่วงการฮวงจุ้ยมา 20 กว่าปี ผมเพิ่งเคยได้ยินเรื่องไร้สาระมากที่สุดก็คือเรื่องนี้ และถูกนำเสนอจากซินแสบางท่านที่มีชื่อเสียง ที่อ้างตนว่าใช้หลักเหตุและผลในเชิงวิทยาศาสตร์ ถ้าปูพรมหินเช็ดเท้าที่ดูดซับความชื้นได้ดีไว้หน้าห้องน้ำชั้นล่าง กลับถูกมองว่าเป็นตัวสกัดทรัพย์ แล้วท่านวางครกหินไว้ในบ้าน หรือตั้งของตกแต่งบ้านที่ทำจากปูนหรือหิน แล้วถูกมองว่าเป็นภูเขาขวางทรัพย์ ท่านซินแสไปเอาอะไรมาคิดครับ เรื่องนี้คงไม่ต้องอธิบายมาก ลูกศิษย์ผมแค่ได้ยินก็คงคิดได้ว่า ไม่ได้มีผลเลย สงสารแต่ลูกศิษย์ของท่านที่จะต้องมาเจอข้อมูลอะไรแบบนี้ คิดวิเคราะห์ด้วยหลักเหตุและผล คือหนทางพลิกร้ายให้กลายเป็นดีด้วยตัวท่านเองครับ